ตอนนี้ก็ได้กลับไปร่วมงานกับพี่โปรดิวเซอร์นะครับ คนเดิมพี่ต้นสุวัชชัยนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการ ทำดนตรีครับเพราะว่าเสียงร้องนี้ได้อัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
คาดว่าเร็วๆภายในปีนี้นะครับ คงจะได้ฟังเพลงใหม่ ที่ได้ร่วมงานกับคนเก่าอะไรเงี้ย
อืมอันนี้เราห่างหายจากการออกซิงเกิลไปนานไหมครับ
ครับ
ประมาณ
จริงๆผมก็ทำมาเรื่อยๆครับ เพราะว่ามีช่อง YouTube อยู่ ก็จะ ทยอยทำมาอาจจะ ไม่เป็นในวงกว้างมากนัก ก็จะพยายาม อยากให้แฟนๆทุกคนช่วยสนับสนุนด้วยครับ ผมก็มีช่องอยู่เอก สุรเชษฐ์ไปติดตามกด Subscribe กันได้นะครับ แนวเพลงสไตล์เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า
อืม
ในเรื่องของ อารมณ์เพลงหรือวิธีการทำดนตรีอะไรเงี้ยก็จะได้เป็นพี่คนเดิมนะมาช่วย มันจะมีเสน่ห์ของความเป็นยุคเก่า แรกๆเลยฉันขอโทษน้ำซึมบ่อทรายอะไรเงี้ยก็จะมีเข้ามารวมอยู่ในตรงนี้ด้วยครับ
อืม พี่เอกมองวงการเพลงมันแบบเปลี่ยนไปไหมแบบมันดังเพลงมันดังมากยากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันยังไงบ้างพี่
ก็ถ้าพูดถึง
อืม
ตอนนี้หลายๆคนเขาก็มีโอกาสในการที่จะทำเองใช่ไหมครับ
อืม
หลายคนผันตัวมาแบบเริ่มต้นเองโดยที่ สามารถศิลปินสามารถทำงานเพลงเองได้อะไรอย่างนี้ มีโอกาสมากขึ้นก็นี่ก็ต้องขึ้นอยู่กับคนฟังนะฮะคนที่จะ ให้ เขาเรียกว่าอะไรสนับสนุนศิลปินอะไรเงี้ย แต่ก็ใครที่เป็นคนที่ชอบชื่นชอบในตัวศิลปินอยู่แล้วก็อยากให้ช่วยสนับสนุนกันต่อไปนะครับ
ครับ
ก็จะทำให้เพลงนั้นแบบ กลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งอะไรเงี้ยฮะเพราะแฟนคลับเลยฮะ จริงก็เป็นธุรกิจที่ทำมานานแล้วกว่า 6 ปีนะฮะซึ่งเริ่มต้นโดย ภรรยาของผมทำมาแล้วก็พอดีมาบวกกับช่วงจังหวะ โควิด -19 ก็ได้มาลงมือช่วยภรรยาเต็มที่เลย ก็ชื่อ ผลิตภัณฑ์ว่า Holy Hand by ละสานะครับ เข้าไป ติดตามเพจ Holy Hand กันได้ ใน เบเกอรี่ของเราก็จะมีทำเค้ก ที่ชื่อฟุตเค้กโบราณ
ครับ
แล้วก็มี เค้กทุเรียนชีสเค้กครับที่เป็นตัวแบบว่าพระเอกเลยของแบรนด์ใช่ครับ เพราะว่า <laughs> ก็ไม่รู้จะทำอะไร เพราะว่าคำสั่งทางรัฐบาลเขาก็แบบงดเกี่ยวกับเรื่องดนตรีไป ก็เลยมีตัวเนี้ยที่แบบว่าตอนแรกๆเป็นธุรกิจที่ยังไม่ได้ลงตัวเต็มที่นะฮะ แต่ก็ตั้งใจแต่ว่า พอดีช่วงเวลาที่เราว่างจากงานดนตรี ก็เลยได้มาลงมือทำกับภรรยาเต็มที่ยังเป็นแบบเล็กๆอยู่ฮะทำกันสองคน
อนาคตเป้าหมายเราอยากจะเปิดร้านเป็นจริงเป็นจังเลยไหมพี่เคยคิดคุยกัน
ก็รู้สึกว่ามาเห็นความแบบ เติบโตฮะในช่วงโควิดนี่เองครับ ก็ได้ต่อยอดเลยเร็วๆนี้จะมีการขยายทำเป็นโรงงานผลิต
โอ้
แล้วก็ จะได้ผลิตของมาเพียงพอกับความต้องการของคนสั่งซื้อครับ
ครับ
เพราะตอนนี้เราทำไม่ทันจริง <laughs> เขาต้องขยับขยายกันบ้างครับ